รักเจ้า เดินเดินกับคุณ ไม่ต้องมาปิกอัพอืม ใครชนะแน่ไป
นางน้อย นางน้อย มานี่เดี๋ยวนี้ เร็วๆค่ะคุณหญิงนี่โอ้แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ ฉันให้แกกวาดถูบ้านคราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย ป้าน้อยทำแล้วนะคะ
รักลุลาไปเลย
อัน คุณต้องจัดการมันนะไล่มันออกคนอื่นอ่ะเขาอยากทำงานมีตั้งเยอะแยะ
เร็วสิ เช็ด เห็นไหมว่าคราบดำเนี่ย
ขอ
เช็ด เช็ดทำไม หืมนี่ยังจะมามองหน้าอีก ถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะ ห้ามหยุด เข้าใจไหมเช็ดไปสิ
เด็ดไปสิ
อย่ามาสำออยนะ เช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
น้อย
นอน นอน โอ๊ย
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ พวกฉันไม่ได้ทำ แต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่อง อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ผ่าน มันก็ต้องโดนแบบนี้แหละเว้ย
บ้านเมืองของเรากำลังต้องการการปรับปรุงและการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพ
คุณจะไม่มีความ ฉัน
ทางที่เราจะช่วยกันได้ก็คือ การที่ทำความคิดให้ถูกและแน่วแน่ ในอันที่จะยึดถือประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นที่หมาย
ขอให้ยึดถือที่ดีที่งาม
ต้องเพลาการคิดถึงประโยชน์เฉพาะตัวและความขัดแย้งกันในสิ่งที่ไม่ใช่สาระลง
ก็ต้องพา
พระราชดำรัส
เกิดการเรียนรู้ของมนุษย์
ของพระ
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว